สวัสดีครับ วันนี้มาพบผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวของที่ได้จากงาน Attack on Titan tenth Anniversary Pop-up Store นั่นเอง สำหรับงานนี้นะครับก็เป็น Pop-up Store ที่จัดขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ สิบ ปีของอนิเมะซีรีส์นี้นั่นเองนะครับ โดยงานจะจัดอยู่ที่ Union Mall ชั้น G ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งผมก็มีโพสต์ภาพบรรยากาศงานไว้ในเพจอยู่นะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถตามไปดูได้ที่เพจ Pit review Toy ทาง Facebook ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์อีกทีนะ อ่ะแล้วก็สำหรับถุงที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับก็คือตัวของ Goodies Bag นะครับหรือก็คือถุงโชคดีนั่นเองนะ และสำหรับคนที่มีสิทธิ์ซื้อถุงโชคดีนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ไปถึงงานเป็น สิบ คนแรกของวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤษภาคมเท่านั้นนะครับ และแน่นอนว่าผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน สิบ คนที่ไปถึงงานนั่นเองนะครับผมเอาจริงๆก็คือเกือบไม่ทันเหมือนกันนะ เพราะว่าผมอ่ะได้ไปถึงคนที่ สิบ ของวันที่ สิบแปด พฤษภาเลยนะครับ ก็คือแบบเป็นคนสุดท้ายที่ได้รับสิทธิ์ในการซื้อชุดนี้นะครับผม โอ้โห คือแบบลุ้นมากตื่นเต้นมากนะครับ ไปรอตั้งแต่แบบห้างยังไม่เปิดคุ้มแล้วนะ ซึ่งตัวของ Goodies Bag เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม เซตนะครับ ก็จะมีเซต A B แล้วก็ C นะ ส่วนตัวเนี่ยผมเลือกเซต B มานะครับ ก็จะได้ของมาแบบจุกๆเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็นอกจากนี้ทางทีมงานเขาก็จะให้สิ่งนี้มาด้วยครับ นี่เลยรูปโพลารอยด์นะครับผม ก็คือใครที่มีสิทธิ์ซื้อ Goodies Bag เนี่ยเขาก็จะถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ ถ่ายสองใบนะ ทีมงานเก็บไว้ใบหนึ่งแล้วก็ให้เรามาใบหนึ่งนะครับ นี่เลยก็จะแบบเอามาเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยไปงานนี้และซื้อชุดนี้ทันนะครับผม นะ ก็ดีมากๆเลยนะครับ อ่ะโอเค นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูของทีละชิ้นกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวของถุงกันก่อนนะครับสำหรับตัวถุงเนี่ยรายละเอียดก็จะมีตัวละครทั้ง สี่ ตัวนะครับผมก็จะมีเอเลน มิคาสะ อาร์มิน แล้วก็รีไวนะครับ พร้อมกับโลโก้ สิบ ปี Attack on Titan นะครับ นี่เลยคือสวยงามมากๆเลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยสำรวจนะครับผมนี่เลยเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูของที่ได้มาในถุงกันต่อเลยนะครับผม มาเริ่มกันที่ไฮไลท์ของชุดนี้กันเลยนะครับ กับตัวเซตแก้วพร้อมน้ำแข็งนะครับ บอกเลยว่ากล่องนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ผมเลือกซื้อเซต B เลยนะครับ เพราะว่ามันมีตัวนี้นะครับผมทุกคน นี่เลยมันเป็นน้ำแข็งสแตนเลสนะครับ คือแบบมันมีความเจ๋งมากๆเลยตรงเนี้ย มันเป็นน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายนะครับ แบบว่าสุดยอดแห่งความเจ๋งนะ ก็เลยไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับ ชุดนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดของกล่องกันเลยนะครับสำหรับตัว detail ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีภาพของเอเลนเยเกอร์นะครับผมนี่เลยกำลังสะบัดเสื้อคลุมอยู่ด้านขวานะครับผมนี่สวยงามมากๆ ถัดมาด้านซ้ายก็จะเป็น detail ของแก้วน้ำนะครับ นี่เลยรายละเอียดนะมีหน่วยสำรวจด้วยแล้วก็มีน้ำแข็งมาให้สี่ก้อนนะครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับสองด้านเลย อ่ะมาดูด้านหลังกันสำหรับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของสินค้านะครับนี่เลยมีข้อควรระวังด้วยนะครับอ่ะแล้วก็มีภาพของแก้วน้ำตอนที่ใส่น้ำลงไปแล้วด้วยนะครับนี่น้ำไขสันหลังหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็จะมีนี่เลยลวดลายของแก้วน้ำให้ดูแบบชัดๆนะครับนี่ก็จะมีตัวของเอเลนอาร์มินมิคาสะนะครับแล้วก็มีโลโก้หน่วยสำรวจนั่นเองอ่าแล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่ามีราคาแปะอยู่ด้วยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาทนะครับผมก็คือไปซื้อที่งานก็จะเป็นราคานี้นะครับบอกเลยว่าผมที่ซื้อมาจากชุด Goodies Bag เนี่ยแค่กล่องนี้กล่องเดียวก็เกินคุ้มแล้วนะครับ มาด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ Attack on Titan The Final Season นะครับ ด้านบนก็เหมือนกันกับด้านล่างนะ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องมาดูของด้านในกันเลยนะครับชึบชึบชึบนี่ได้มาแล้วนะครับผมกับกล่องสุดพรีเมียมนะครับเปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยเราจะเจอกับตัวซองแก้วและกล่องน้ำแข็งนะครับ นี่เลยก็จะมีแบบซองพลาสติกใส่ห่อมาอีกชั้นหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ ตัวแก้วกันก่อนนะครับมา สำหรับตัวแก้วนะครับผมก็จะห่อซองพลาสติกใส่มาแบบนี้แล้วก็ มาดูด้านในกันนะครับ ชึบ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 นี่ได้มาแล้วนะครับผมกับแก้วนะครับผม Attack on Titan โอ้โห คือ ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะครับ เป็นเหมือนแก้วเบียร์นะนี่สวยงามมากๆนี่เลยตัวของเอเลนนะครับถัดมาก็จะเป็นโลโก้หน่วยสำรวจนะครับโอ้โหสแตนเลส งดงามมากๆนะครับผม อ่ะ ถัดมาอีกด้านหนึ่งก็จะเจอกับอาร์มินและมิคาสะนะครับ นี่โอ้โห คือ งามแท้นะครับผมสวยมากๆทุกคน นี่โอ้โห คือแบบ งดงามมากๆนะครับ สวยอะ มาครับมาดูตัวน้ำแข็งกันต่อสำหรับตัวน้ำแข็งเนี่ยก็มีซองพลาสติกใสมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็แกะออกมาก็จะพบกับกล่องใสๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาเปิดดูกันเลยชึบนี่เปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเปิดมาแล้วก็จะเจอกับตัวคีบน้ำแข็งแล้วก็น้ำแข็งสี่ก้อนนะเดี๋ยวมาดูตัวคีบกันก่อน สำหรับตัวคีบเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสนะครับเหมือนกับน้ำแข็งเลยนะแต่ว่าตรงปลายเนี่ยเขาจะห่อหุ้มด้วยยางมาด้วยนะครับนี่ เป็นอย่างนี้นะครับก็เป็นยางหุ้มมาอีกชั้นหนึ่งนะตรงที่คีบ นี่ ก็สวยงามนะครับ ต่อมาเราก็มาดูตัวน้ำแข็งกันดีกว่านี่เลยน้ำแข็งนะครับเริ่มจากก้อนแรกอ่ะก้อนนี้กันก่อนอันนี้ก็จะเป็น กองสารวัตรทหารนะครับผมใช่ไหมนี่ สัญลักษณ์สวยงามนะครับ อู้หูเงาวิบวับนะครับ สวยสุดๆ มีลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อ่ะด้านบนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตาลิขสิทธิ์นะ โอ้โห สวยจริงๆนะครับผม มาดูก้อนที่สองกันดีกว่า สำหรับก้อนที่สองที่ให้มาก็จะเป็น นี่เลยหน่วยสำรวจนะครับ โอ้โห คือสวย สวยสุดๆนะครับผม ทุกคน คือแบบงดงามมากๆ เงาวิบวับนะครับ มาดูก้อนที่สามกัน สำหรับก้อนที่สามเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทหารฝึกหัดนะครับผมนี่เลย สวยงามมากๆทุกคน แล้วก็ก้อนสุดท้ายนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นหน่วยรักษาการใช่ไหม ไม่ได้ดูนานแล้วนะครับ นี่ สัญลักษณ์ก็สวยงามนะครับ มาลองคีบใส่แก้วกันดูนะครับ ชึบ โอ้โห คือ ฟินนะครับผม เป้ง โอ้โห เสียงหย่อนน้ำแข็งนี่คือฟินมาก นี่ โอ้โห แล้วก็อีกก้อนหนึ่ง ชึบ โอ้โห ฟินสุดๆนะครับผมตอนคีบเนี่ย นี่แล้วก็แบบ โอ้โห ใส่น้ำดื่มได้เลยนะครับ งดงามมากๆ นี่พอใส่แล้วก็เป็นอย่างนี้เลย น้ำแข็งก็ไปกระจุกกันอยู่ข้างในนะครับ โอ้โห แบบนี้ต้องมีแบบหลายๆก้อนไป ไปซื้อมาอีกชุดอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> โอ้ ทุกคนคือสวยจริงนะครับ สวยแบบสวยจึ้งมากอะนะครับผม ดีมากนะครับชุดนี้ มาครับ สำหรับชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวของ Stanley Acrylic คู่ เอเรน รีไว นะครับ นี่ก็จะมาในรูปแบบแพ็กเกจที่เป็นซองพลาสติกใสแบบนี้นะ ด้านหลังก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ พร้อมกับมีราคาแปะอยู่นะ แปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ นี่เลย งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะมาดูกันดีกว่านะครับ ชึบ ชึบ นี่ ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็เอาทั้งหมดออกมา ชึบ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  นี่เดี๋ยวมาดูทีละชิ้นกันเลยนะครับ เริ่มจากตัวนี้กันก่อน อ่ะ อันนี้เป็นโลโก้นะครับ Attack on Titan นะครับ นี่เลย โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะครับ อืม ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของฐานนะครับผม ตัวฐานก็เป็นใสๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรายละเอียดอะไร มีรูอยู่ห้ารู ช่องอยู่ห้าช่องนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสัญลักษณ์หน่วยสำรวจนะครับผม อันนี้ก็เป็นพื้นหลังนะครับ นี่เลย โอ้โห สัญลักษณ์เท่มาก สวยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Rewind นะครับผม Rewind Ackerman นะครับ นี่ อันนี้นี่ไม่ต้องสนใจนะครับผม คือแบบมันเป็น มันเป็นรอยอย่างนี้ เพราะว่ามันจะมีแผ่นพลาสติกอยู่ด้านหน้านะครับ จริงๆเราต้องลอกออกก่อนนะ มันถึงจะแบบเงาวิบนะครับ อืม นี่เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยไปลอกที่หลังนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเอเลนนี่อันนี้ก็รอยชัดหน่อยนะครับ คือแบบถ้าจะให้สวยเราต้องแบบดึงพลาสติกออกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปดึงทีหลัง นี่ ก็สวยงามนะครับมาครับสำหรับวิธีการประกอบเนี่ยแล้วก็มาเริ่มกันที่พื้นหลังนะครับผมสัญลักษณ์หน่วยสำรวจเราก็มาเสียบตรงช่องตรงกลางนะครับเนี่ยมันจะมีหนึ่งช่องที่อยู่ตรงกลางนะครับอยู่ด้านหลังสุด แล้วก็เสียบลงไปเป็นพื้นหลัง ชึบอ่าเท่านี้ก็ได้มาแล้วนะครับสัญลักษณ์หน่วยสำรวจลอยได้จากนั้นก็นำรีวายนะครับมาอยู่ด้านซ้ายอย่างนี้ ชึบ แล้วก็เอเลนมาไว้ด้านขวา ป๊าบเขาให้ และก็สุดท้ายนะครับ เป็นสัญลักษณ์โลโก้ของอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมแปะไว้ตรงกลางนะเนี่ยมันจะมี ช่องอยู่สองช่องนะครับแล้วก็เสียบลงไปได้เลย ชึบอ่าเสียบด้วยความระมัดระวังนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ได้มาแล้วนะครับ บอกเลยว่าสวยงามสุดเท่มากๆเลยนะครับผมโอ้โหคือแบบ เท่จริงๆนะครับ นี่เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆเลยนะครับผม เนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็น layer ซ้อนขึ้นมานะครับโอ้โหคือ สวยงามมากๆนะครับผม standee คู่นี้นะครับมาครับผมสำหรับชิ้นต่อมาก็จะเป็นแม่เหล็กรีวายนะครับนี่แพ็กเกจก็เป็นซองพลาสติกใสแบบนี้นะครับผมด้านหลังก็มีราคาแปะนะครับสองร้อยบาทนี่เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับมา ชึบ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  อ่า ได้มาแล้วนะครับผม กับแม่เหล็กรีวายนี้โอ้โห สวยงามมากๆนะครับอันนี้คือก็จะมีแผ่นพลาสติก แปะไว้เหมือนกับไอตัว standee เลยนะครับเนี่ยเราสามารถลอกได้นะครับ นี่เดี๋ยวลอกให้ดู นี่โอ้โหคือ มันแบบว่าไอตัวนี้ไม่ลอกไม่ได้นะครับนี่โอ้โหอันนี้คือไม่ลอกอันนี้คือลอก โอ้โหคือต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ บอกเลยว่าสวยสดงดงามมากๆนะครับผมโอ้โห งามครับงามแม่เหล็กนะฮะเอาไปติดตู้เย็นหรือติดอะไรก็ได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ texture แบบขรุขระหน่อยนะครับโอ้โหจับแล้วฟินมาก ด้านหลังนี้ก็แบบเป็นเหมือนไม้นะโอ้โห ดีมากเลยครับทุกคน เนี่ยมันจะเป็น ไม้ไม้จริงๆนะครับ <laughs> สวยมากนะครับผม แม่เหล็ก รี วาย นะครับมาครับแล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายที่ได้มาในชุดนี้กันแล้วนะครับกับตัวซองสุ่มเข็มกลัดนะครับอันนี้ก็เป็นซองสุ่มเข็มกลัดหน่วยสำรวจนะครับซึ่งก็จะมีหกแบบนะครับให้เราลุ้นนะครับก็จะมีตัวของเอเลนมิคาสะนะครับ รีวายฮันจิเออร์วินแล้วก็อาร์มินนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ใครนะครับนี่ด้านหลังก็จะมี ราคาแปะอยู่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผม ผมอยากได้เอเรนไม่ก็มิคาสะนะครับ หรืออาร์มินก็ได้ <laughs> มา สาม สอง หนึ่ง ชึบ นี่ โอ้โห ได้มาแล้วครับทุกคน ได้เอเรนเยเกอร์นะครับ โอ้โห มาแกะดูกันเลยดีกว่า อุ๊ย อันนี้คือแบบเป็นเข็มกลัดที่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ทุกคนดูด้านหน้า คือแบบมันสะท้อนแสงเป็นสีรุ้งด้วย โอ้โห คือเพิ่มความสวยงามความพรีเมียมได้สุดยอดมากนะครับ โอ้โห มันสวยจริงๆนะครับผมเนี่ย ทุกคนสวยงามมากนะครับ นี่เข็มกลัดก็จะเป็นแบบเป็นแม่เหล็กนะครับผม เดี๋ยวเอานี่เลยเนี่ยที่ติดตู้เย็นแปะได้นะครับ เป็นแม่เหล็ก นี่ โอ้โห สวยงามนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับกล่องนี้แถมให้อีกกล่องนึงนะครับ นี่รีวิวให้อีกกล่องนึงเลย ตัวกล่องนี้มันจะไม่ไม่ได้มาจากไอตัว Goodies Bag นะครับผม อันนี้ถ้าจะได้เนี่ยต้องไปซื้อแยกอีกทีนะครับ ในงานก็จะขายอยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับกระบอกน้ำสแตนเลสอันนี้นะครับผม ตัวกล่องเนี่ยมันก็ไม่ได้มี detail อะไรมากนะครับ จะมีแบบอยู่ด้านหลังเท่านั้นเอง นี่ก็มี สี่ แบบตามนี้เลยนะครับ ซึ่งที่ผมได้มาก็เป็นลายของเอเลนนะครับผม นี่เขาจะมีแบบสติกเกอร์แปะไว้นะครับว่าได้แบบไหน โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับ ชึบ นี่ ด้านในก็จะพบกับ bubble ให้เรามาบีบเล่นนะครับ อ่ะ นี่เลยกระบอกน้ำสแตนเลส บอกเลยว่าสวยงามที่สุดนะครับผม โอ้โห ลายแบบเอเลนนะครับ สวยสุดๆเลยนี่ detail ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแผ่นยางแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในเปิดดูนะครับ นี่เลยกระบอกน้ำนี่แหละ ของที่แบบจำเป็นนะครับผม กระบอกน้ำเก็บความเย็นนะฮะ ยิ่งช่วงหน้าร้อนนี่ต้องพกติดไว้นะครับ เวลาไปข้างนอก <laughs> นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของที่ได้จากการไปงาน Attack on Titan tenth Anniversary Official Pop-up Store นะครับ โดยรวมของทุกชิ้นเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าแม้งานนี้จะเป็นงานเข้าฟรีเนี่ย แต่ก็แนะนำให้เตรียมเงินกันไปเยอะๆนะครับ เพราะว่าของขายในงานแต่ละชิ้นเนี่ยคือแบบน่าจัดน่าโดนทั้งนั้นนะครับ เข้าไปในงานได้ละลายซับกันแน่นอนนะ แล้วก็นอกจากจะมีของขายเยอะแล้วเนี่ย โปรโมชั่นส่งเสริมการขายก็มีเพียบเหมือนกันนะครับ ก็คืออย่างไอตัวถุงลายอันนี้ก็ยังมีแจกอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจเนี่ยก็ติดตามรายละเอียดได้ทางเพจ UJ Bangkok ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพจของทางผู้ที่จัดงานนี้นะครับผม ยังไงก็ไปติดตามกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากไปงานนี้เนี่ยก็สามารถไปได้เลยที่ Union Mall ชั้น G ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเท่านั้นนะครับ แฟนๆ Attack on Titan เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย